สัญญาณที่บ่งบอกถึงการตื่นขึ้นของจิตวิญญาณ หนึ่ง พฤติกรรมเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างเป็นธรรมชาติที่สามารถเห็นได้ชัด ซึ่งสัญญาณในข้อนี้น่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด และเป็นสัญญาณที่แท้จริงของการตื่นขึ้นของจิตวิญญาณ ที่สามารถสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนจากพฤติกรรมประจำวัน สอง ลุ่มลึกอยู่กับอารมณ์ที่เป็นไปในด้านที่ดี จากอารมณ์ที่เคยแปรปรวน ได้เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น สงบขึ้น และมีความตั้งใจ มั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆ ที่จะเผชิญหน้ากับอารมณ์ที่ยังคงเกิดขึ้น เช่น ความกลัว ความโกรธ และความรู้สึกผิด สาม มีแนวโน้มที่จะชะลอตัวกับการดำรงชีวิต เริ่มใช้เวลากับการไตร่ตรองอดีต เพื่อทำความเข้าใจกับปัจจุบันให้มากขึ้น ด้วยมีแรงดลใจบังเกิดขึ้นภายในอย่างชัดเจน ว่าให้ทำความเข้าใจในพฤติกรรมของตัวเอง ซึ่งชาวพุทธเรียกสิ่งนี้ว่า หยุด ดู สี่ มีการเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของการจัดอันดับความสำคัญ ในเรื่องของวัตถุและจิตวิญญาณ จากที่เคยให้คุณค่าในทางวัตถุ ก็จะเปลี่ยนไปให้ความสำคัญในด้านจิตวิญญาณแทน ซึ่งก็เป็นสาเหตุที่ทำให้พฤติกรรมเปลี่ยนไปในระหว่างที่จิตวิญญาณกำลังตื่นขึ้น ห้า โลกภายในได้กลายเป็นส่วนสำคัญในประสบการณ์ชีวิต จากที่แต่ละวันจดจ่อและมุ่งเน้นอยู่แต่กับงาน เงิน ความสำเร็จ ครอบครัว เพื่อน และชีวิตสังคม ที่เป็นองค์ประกอบทั้งหมดของสภาพแวดล้อมภายนอก ก็จะเปลี่ยนแปลงไปสู่ขอบเขตของความคิดภายใน ทั้งในด้านความรู้สึก ความฝันและจินตนาการ ซึ่งในพระพุทธศาสนาจะเรียกมิตินี้ว่าการเข้าสู่อาณาจักรที่ลุ่มลึก หก เริ่มมีความเคร่งเครียดในความเป็นทวิภาวะที่ซ่อนอยู่ภายใน โดยเริ่มมีการพิจารณาเพื่อทำความเข้าใจในเรื่องของบ่อเกิดที่แท้จริงของหลากอารมณ์ที่มาจากความเป็นทวิภาวะของมิติที่สาม ตัวอย่างเช่น ในกรณีของผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ ที่พวกเขาอาจคิดไปว่า ความรักที่ให้กับลูกนั้น เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข แต่แท้ที่จริง สิ่งที่พวกเขาไม่รู้หรือไม่ยอมรับก็คือ นิยามความรักที่พวกเขาคิดขึ้นมาเหล่านั้น มันเป็นบ่อเกิดของความเกลียดชัง และความไม่พอใจที่พวกเขามีต่อลูกๆ เป็นต้น เจ็ด จะสัมผัสได้ถึงความเป็นโอเคเนส และอิสรภาพที่อยู่ภายใน จะสัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติอยู่ภายในว่า ทุกสรรพสิ่งมันก็เป็นของมันอย่างนั้น หรือก็ตามนั้น และยอมรับได้กับทุกประสบการณ์ และทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต ทั้งดีหรือไม่ดี จะมีความรู้สึกเบิกบาน ผ่อนคลายอย่างเป็นธรรมชาติ และสัมผัสได้ถึงอิสรภาพที่อยู่ภายใน ที่ผู้คนต่างพากันเพียรแสวงหาจากโลกภายนอกมานานแสนนาน หรือจะเรียกว่าเป็นการปลดปล่อยตัวเองก็ว่าได้ แปด มีความรู้สึกหนักแน่นในเรื่องของความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบที่มีต่อตนเอง จะเริ่มค้นหาพลังอำนาจที่มีอยู่ภายในเพิ่มขึ้น และมีความรู้สึกรุนแรงในเรื่องของความจริงใจและความซื่อสัตย์ที่มีต่อตัวเอง จึงทำให้ไม่สามารถทนต่อเกมแห่งเงามายาการ ในการหลอกลวงตัวเองได้อีกต่อไป และจะรู้สึกถึงความรับผิดชอบที่มีต่อความคิดและอารมณ์ รวมถึงการกระทำเพิ่มมากขึ้น เพราะเมื่อจิตวิญญาณได้ตื่นขึ้น ก็จะรับรู้ถึงความรู้สึกละอายใจในความไม่ถูกต้อง หรือความผิดอยู่ภายในด้วยตัวเอง โดยไม่ใช่มาจากคำพูดหรือคำตัดสินของคนอื่น และความละอายใจนั้น มันก็มาจากจิตสำนึกของตนเอง ที่ได้ขับเคลื่อนด้วยความปรารถนา ที่จะปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต เก้า เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในการเลือกวิถีทางการดำเนินชีวิตใหม่ จะตัดสินใจเกี่ยวกับวิถีการดำเนินชีวิตใหม่ ข้อนี้เป็นสัญญาณที่ชัดเจนอีกประการหนึ่ง ในการตื่นขึ้นของจิตวิญญาณ นั่นคือเริ่มมีความตระหนักในการเลือกวิถีชีวิต และยิ่งมีการเชื่อมต่อกับโลกเพิ่มมากขึ้น หลายๆสิ่งที่ปกติเคยทำอยู่ มันก็จะเริ่มกลับกลายเป็นยอมรับไม่ได้อีกต่อไป อย่างเช่น ที่ผ่านมาเมื่อทำกิจการงานใด ก็นึกถึงแต่ผลประโยชน์ที่ตนเองจะได้รับ โดยไม่คำนึงถึงจรรยาบรรณ แต่เมื่อจิตวิญญาณได้ตื่นขึ้น จรรยาบรรณจะกลายเป็นแรงผลักดันที่อยู่เหนือกว่าผลประโยชน์เป็นต้น สิบ ความรู้สึกของการเชื่อมโยง จะเป็นเอกภาพหรือความเป็นหนึ่งเดียวกัน จะตระหนักถึงธรรมชาติของการเชื่อมโยงในทุกสรรพสิ่ง โดยปราศจากความรู้สึกของการแบ่งแยกหรือโดดเดี่ยว และพ้นไปจากการยึดมั่นในเพศ ศาสนา และชาติพันธุ์ สัญญาณบ่งบอกว่าคุณเป็นผู้มีพลังของความเป็น Healer Healer คือผู้ที่มีความสามารถในการบำบัดเยียวยาตนเองและผู้อื่น Healer ไม่ใช่ผู้ที่ใครก็จะตามตัวได้เหมือนแพทย์ทั่วๆไป แต่พวกเขาจะปรากฏตัวได้เสมอในทุกสถานการณ์ เมื่อเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ผลักดันให้ได้พบพวกเขา ซึ่งคุณก็อาจเป็นผู้หนึ่งที่มีพลังของ Healer ซุกซ่อนอยู่ก็เป็นได้ และหากคุณมีคุณลักษณะที่เป็นธรรมชาติของ Healer ดังต่อไปนี้ แม้ว่าจะเป็นบางข้อหรือทั้งหมดก็ตาม คุณก็เป็นผู้หนึ่งที่มีพลังของความเป็น Healer อยู่ในตัว ดังต่อไปนี้นะคะ คุณเป็นผู้ที่ดูแลสุขภาพกายใจให้แข็งแรงอยู่เสมอ ผู้คนต่างพูดกันว่ามีความรู้สึกดีที่ได้อยู่ใกล้คุณ คุณและคนในครอบครัวรวมถึงผู้ที่มีความใกล้ชิดในทางกายภาพของคุณ ทุกคนล้วนมีสุขภาพแข็งแรง ไม่ค่อยป่วยไข้ คุณหาวิธีการที่จะปรับปรุงชีวิตของผู้อื่นอยู่เสมอ คุณอาจถูกมองว่าเป็นคนแปลกประหลาด คุณมีพลังของการเป็นผู้หยั่งรู้วาระจิตที่สูงมาก คุณอาจมีประวัติครอบครัวที่เป็นแพทย์หรือ Healer คุณรู้สึกอึดอัดเมื่ออยู่ในที่สาธารณะหรือในสถานที่ที่มีผู้คนหนาแน่น คุณมีความเชื่อมโยงกับสัตว์และเด็กอย่างลึกซึ้ง คุณเป็นผู้ที่คนแปลกหน้าชอบมาเล่าเรื่องราวชีวิตของพวกเขาแก่คุณ คุณรู้วิธีการเยียวยาแม้จะไม่ได้เรียนหรือฝึกฝนมาก่อนก็ตาม คุณจะมีอาการปวดคอ หลัง ไหล่ คุณรักความสันโดษ คุณสนใจผลึกคริสตัลและคุณสมบัติทางฟิสิกส์ของหินต่างๆ คุณสนใจวิทยาศาสตร์ทางจิตวิญญาณ เช่น การฝังเข็ม เรกิ หรือการเยียวยาด้วยแสง เสียง และหินสีต่างๆ คุณอาจมีอาการหนาวสั่นสะท้านในขณะที่อากาศอบอุ่น หรือมีความร้อนแผ่ออกจากร่างกาย หรือฝ่ามือ ฝ่าเท้า คุณมีมุมมองที่แตกต่างจากคนอื่น คุณเชื่อใน Synchronicity มากกว่าเรื่องความบังเอิญ คุณเคยประสบกับความเจ็บปวดครั้งใหญ่ในชีวิต เช่น การสูญเสียคนที่คุณรัก หรือมีประสบการณ์ใกล้ตาย คุณได้ผ่านการตื่นขึ้นของจิตวิญญาณ กุณฑารินี คุณเคยพบและผ่านค่ำคืนอันมืดมิดของจิตวิญญาณมาแล้ว คุณเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องลึกลับมากมาย ที่สำคัญที่สุดคือคุณคือจิตวิญญาณเก่าแก่ ดังนั้น คุณจึงจะไม่ใช้ทฤษฎีใดๆ หรือเส้นทางของใครในการตัดสินใจเลือกใช้ชีวิตในวันนี้และวันข้างหน้า เพราะคุณจะเป็นผู้ตัดสินใจเองว่าชีวิตของคุณจะไปในทิศทางใด เมื่อไหร่ และอย่างไร light body คืออะไร light body คือกายแห่งแสงสว่างที่เป็นยานพาหนะเพื่อการรองรับการตื่นขึ้นของจิตวิญญาณของพวกเราที่ได้รับการกระตุ้นให้เกิดการปรับเปลี่ยน ให้เกิดพลังอันศักดิ์สิทธิ์ และนำไปสู่การเข้ารหัสข้อมูล เพื่อเข้าสู่กระบวนการปรับแต่งให้กับมวลมนุษย์ต่อไป ประโยชน์ของการมีกายแห่งแสงสว่างใหม่ในทางทฤษฎี New Light Body การนอนหลับไม่ใช่เป็นสิ่งจำเป็นอีกต่อไป เสียงของความคิดจะหายไปอย่างสิ้นเชิง ปฏิกิริยาในการตอบสนองและการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ จะปรากฏขึ้นโดยอัตโนมัติ ความสามารถในการพิจารณาไตร่ตรองมีค่าเกินระดับ ไอ คิว ของมนุษย์ธรรมดาที่ได้เคยมีบันทึกไว้ มีการจัดระเบียบใหม่ระหว่างสมองกับร่างกายให้เป็นหนึ่งเดียวกับจิตใจและร่างกาย มีความสามารถขับสารพิษในร่างของตัวเองได้ มีความสามารถทางประสาทสัมผัสที่อยู่เหนือคนปกติธรรมดา มีระบบย่อยอาหารที่มีประสิทธิภาพที่สุด และมีระบบเผาผลาญที่สมบูรณ์แบบโดยไม่สะสมพิษต่างๆในร่างกาย สามารถปรับตัวให้เข้ากับความร้อนและเย็นได้โดยอัตโนมัติ โดยไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องทำความร้อนหรือความเย็นเข้าช่วย บางอวัยวะจะเกิดการงอกขึ้นมาใหม่ ในบางส่วนของร่างกายที่เสียหาย รวมถึงการงอกของฟัน หมายเหตุ คงเป็นแบบจิ้งจกที่เมื่อหางขาดแล้วก็งอกออกมาเติมได้จากผู้แปลนะคะ สามารถเยียวยาตัวเองและผดุงไว้ซึ่งสภาวะแห่งความสมดุลที่เหมาะสมกับร่างกายได้ สามารถสื่อสารทางโทรจิตกับผู้ที่มีความสามารถในระดับเดียวกัน ไม่จำเป็นต้องเกิดใหม่ในโลกนี้อีก แต่สามารถเคลื่อนไปสู่รูปธรรมชีวิตอื่น ไม่แก่ไม่เฒ่า และคงความอ่อนเยาว์ มีอิสระจากความทุกข์ยากและความทุกข์ทรมาน ร่างกายมีความยืดหยุ่น สามารถปรับตัวได้ดี มีความแข็งแกร่ง คล่องตัว ว่องไว และมีชีวิตอยู่อย่างมีพลัง มีเมตตาจิตต่อทุกสรรพสิ่ง และสูญเสียความกลัวไปจนหมดสิ้น ความสามารถในการสืบพันธุ์จะคงสภาวะปกติอย่างเต็มรูปแบบ หัวข้อต่อไปนะคะ วิธีการใดที่ดีที่สุดที่จะได้เห็นจิตวิญญาณของตนตื่นขึ้น มีตนเท่านั้นที่จะรู้ดีที่สุดว่าจิตวิญญาณตนนั้นได้ตื่นขึ้นหรือยัง เพราะไม่มีใครในโลกที่จะแสร้งทำเป็นตื่นจากหลับ ในขณะที่เขายังหลับอยู่ได้ ซึ่งเปรียบเหมือนมีเด็กตัวเล็กๆที่เอาหนวดมาใส่ไว้บนใบหน้า แล้วบอกตัวเองว่าเป็นผู้ใหญ่แล้ว นั่นก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ ดังนั้น วิธีที่ดีที่สุดที่จะได้เห็นจิตวิญญาณของตนตื่นขึ้น คือการปลุกมันให้ตื่นขึ้นด้วยตัวคุณเอง เพราะถึงแม้ว่าสารพัดหลักฐาน คัมภีร์ หรือข้ออ้างต่างๆทั้งหลาย ในบรรดาที่มีนั้นจะได้รับการยอมรับ แต่มันก็ไม่สามารถทำให้จิตวิญญาณของใครตื่นขึ้นมาได้แม้แต่คนเดียว เพราะการตื่นขึ้นของจิตวิญญาณนั้น มันเป็นแสงสว่างที่มีชีวิตที่ใครก็ไม่สามารถทำมันขึ้นมาได้ และหากความจริงใดๆที่มีอยู่ ได้ปรากฏขึ้นจากการตื่นขึ้นของจิตวิญญาณแล้วล่ะก็ ความจริงเหล่านั้นก็ย่อมมาจากเหตุแห่งการตื่นขึ้นนี้ ไม่ใช่จากคำสอนใด หรือของใครทั้งสิ้น เพราะความจริงหรือสัจจะไม่ได้อยู่ที่คำสอน แต่อยู่ที่ประสบการณ์จากการได้ค้นพบด้วยตนเอง ต่อไปหัวข้อ ความงดงามที่แท้จริงของจิตวิญญาณที่รู้แจ้ง จิตวิญญาณที่รู้แจ้งจะไม่เป็นผู้ที่หัวปักหัวปำอยู่แต่กับกองหนังสือ หรือตำรับตำรา เป็นพวกนอกกรอบ พวกเขาจะเป็นผู้ที่ใช้ชีวิตไปตามความรู้สึกของหัวใจ และสามารถเรียนรู้จากบทเรียนชีวิตได้อย่างมากมาย เพราะพวกเขายินยอมให้สัญชาตญาณเป็นเครื่องนำทางในการก้าวไปข้างหน้า พวกเขาจะรู้แจ้งอยู่ภายในว่าสิ่งใดที่เป็นจุดสำคัญจริงๆ ที่จะทำให้คุณสามารถก้าวข้ามบางเส้นทางไปได้ โดยที่คุณไม่ต้องไปให้ความสนใจว่ามันคืออะไร พวกเขาจะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่การได้สนทนากับพวกเขาจะทำให้คุณมีความรู้สึกอยากจะกรีดร้อง ร้องไห้ หรือหัวเราะอยู่ภายใน เพื่อที่จะได้เรียนรู้จากพวกเขา เพราะสิ่งที่พวกเขารู้นั้นล้วนมาจากความรู้สึกส่วนลึกของพวกเขา จิตวิญญาณเหล่านี้มีพรสวรรค์ในการเชื่อมโยงกับผู้คนได้อย่างมากมาย ที่ไม่ใช่ผู้คนในสังคมทั่วไป และเป็นการเชื่อมโยงที่มีความลุ่มลึกเกินกว่าที่คุณได้เคยสัมผัสมาก่อน คุณอาจคิดว่าพวกเขาเหล่านี้เป็นผู้ที่แบกโลกไว้บนบ่าของพวกเขา แต่ความเป็นจริงนั้น พวกเขามีพลังอำนาจในการดูดซับความเจ็บปวดและจัดการแยกแยะเพื่อปรับเปลี่ยนให้มันเป็นไปในทางบวกได้อย่างง่ายดาย คุณไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยว่า พวกเขาจะทำอะไรหรือจะบอกอะไรกับคุณ แต่หากคุณได้มองลึกเข้าไปในทางดวงตาของพวกเขา คุณจะเห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน และเมื่อใดที่คุณอยู่ในสภาวะของความสงบเงียบ คุณจะเข้าใจในสิ่งที่ได้รับจากการเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณที่รู้แจ้ง ณ ที่ที่คุณไม่รู้จัก ก็จบแล้วนะคะสำหรับคุณลักษณะต่างๆที่เอามาฝากในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณท่านครูทุกท่านที่เข้ามาฟังและติดตามนะคะ ขอให้ได้ประโยชน์สูงสุดและให้ได้มากยิ่งขึ้นในทุกๆคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ